มาอีกแล้วเพื่อน โอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทยสวิสนะคะ เมื่อวานก่อน เมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้3 วัน ข้างนอกก็หนาวหนาว หิมะก็ตก <laughs> Fin snø ดาวสลูกกะมอ ข้างนอกหนาว วันนี้จะมีไอ้ข้างนอกหนาวเมนูที่จะเข้าไปเลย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  วันนี้ Vivi จะมาอัปเดตนิดหน่อยเมื่อวานถ่ายภาพหิมะตกไปแล้วนะ หน้าบ้านตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ หนาวหนาวไปเลยไป วันนี้เพื่อให้เข้าบรรยากาศหน้าหนาว Vivi จะทำเมนู Vivi จะทำเมนู ไปดูเลยค่ะ เมนูวันนี้ทำอะไร Viviบอกว่าวันนี้จะทำไก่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 อันนั้นไข่ต้มค่ะสีสีไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างสไตล์ไทยๆ by Vivi นะคะ ไก่ย่างซื้อมาเป็นตัวแล้วก็มาผ่าตรงกลางเคยไปดูคลิปวิธีทำหมักเนี่ยหมักแล้ววิเข้าตู้เย็นเป็นอาจจะ1 วัน2 วัน หมักเอาเข้าช่อง เอาเข้าตู้เย็นแล้วค่อยมาย่าง มันจะรสชาติมันจะซึมลึกซึมใน <laughs> รสชาติหอมไทยๆเพราะว่าหมักด้วย กระเทียมพริกไทยข่าตะไคร้ดูสินะคะโรยด้วยงาย่างออกมานี่มันจะเหลือง โรยงาขาวนะคะ มีหลายคลิปทำไก่เพราะว่าที่บ้านคุณสามีชอบทานไก่ไก่กระเติกกระเติก Vivi ทานนิดหน่อย แล้วก็มาทานส่วนมากฝรั่งเขาทานอาจจะมาทานกับสลัดนะคะ ดูสิสลัด แต่ว่าน้ำพริกแจ่วนี่แหมทำเองนักเลงพอ <laughs> หอมหอมพริกป่นเองแล้วก็กระเทียมมะนาว น้ำปลา1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำไม่ทานผงชูรสค่ะหยอดน้ำตาลลงไป1 ช้อน แล้วก็พริกสด กระเทียม น้ำปลา จบหอม หอมมากค่ะ เพราะว่าพริกคั่วเองนะคะ Vivi มีหลายคลิปคลิปคั่วเอง อาจจะทำใส่กับรีซอตโต้สไตล์ปิ้นรีซอตโต้ไก่ย่างกับอันนั้นไม่ใช่ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวของอิตาลี <laughs> ข้าวรีซอตโต้กับรีซอตโต้สไตล์พินส์แต่ Vivi นี่ทานกับข้าว ถ้าหุงข้าวหุงหม้อเล็กๆนะคะ ไปดูนะคะ ไก่ย่าง ย่างแต่ถ้าเป็นบ้านเราก็จะใส่อันใส่หีบไม้ไผ่อันแหม่แม่นบอ หีบไม้ไผ่ย่างถ่านเมืองนอก มันอากาศข้างนอกหนาวไม่มีถ่านก็ไปย่างในเตาอบนี่แหละค่ะ เตาอบ Vivi ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปใส่เตาอบมีเตาอบอบ มีเตาอบมีอบไก่อบหน่อไม้อบผัก เอาเข้าเตาอบ นะคะเพื่อน อบแล้วก็เลื่องนะคะ อบ180 องศาถึง 180 องศา 180 องศา1 ชั่วโมง มันจะค่อย หมุนหมุนเหลืองเหลืองไปเรื่อยๆนะคะ1 ชั่วโมงค่ะ ประมาณ นะครับแต่เพราะว่า กระดูกเขาจะกรอบมากนะคะถ้าคนไหนอบ มันก็ต้องมีเวลาถ้าอบไม่ เวลาไม่ถึงมันจะไม่กรอบกระดูกนะคะแล้วก็จะทำให้ รสชาติไม่เวลาเราเคี้ยวไปนี่มันไม่ หนุบหนุบหนับหนับกรอบนอกนุ่มในอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็เอามาทานกับซอส พริก สลัด สวยๆเลยใช่ไหม สลัดก็กรอบสลัดเอา เราทานห่อกับไก่มันแซ่บอีหลีเด้อสีลวกเสร็จแล้วเด้อ จะลวกเส้นนะคะ ก็ ลวกเส้นก็ได้ทานกับเป็น ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างบ้านเราขายดีดีเนาะไก่ย่างสูตร Vivi นะคะไทย เอาไปทำเลยน่าทานค่ะบ้านเราจะมีไม้ไผ่เป็นหีบเป็นหีบ วิธีการทำนี้มันก็ เร้าใจนะคะถ้าใส่หีบไม้ไผ่นี่เป็นแต่เสียบเนาะสูตรโบราณนะคะ หิวแล้วไปเลยเอาเข้าไปอบ หิวหรือยังเพื่อนๆยกมือขึ้นถ้าหิวส่งตรงไปให้นะจ๊ะ รอรับด่วน คนพูดก็น้ำลาย ชอบน้ำจิ้มมาสั่น Vivi ชอบพริกมากน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่จะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดน้ำจิ้มพริกกระเทียมพริกป่นคั่วเองโขกไม่โขกก็บด สุดยอด by Vivi นะคะไปเลยเพื่อน love love ทุกคนมาแลกเปลี่ยนกันความรู้มากมายที่เราแชร์กัน เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆให้กันและกันนะคะ love ทุกคนที่ให้กำลังใจ Vivi นะคะ